Long Live Summons เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ตอนที่ 1-345 สามารถอ่านได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ Long Live Summons เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ตอนที่ 1-345 สามารถอ่านได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ